ซาร่า เธอคิดว่าเธอพบชายในฝัน อ๋อ ขอโทษค่ะ อุ๊ย หล่อจัง รูปน่ารักจังเลย ขอแท็กเธอได้ไหม แต่ความเป็นจริงนั้นคือผมไม่ได้เล่น
เออ
เฟซบุ๊ก มันยิ่งกว่าฝันร้าย ฮะ ว่าไงนะ คือผมไม่ได้เล่นโซเชียลเลยอะ ผมใช้แค่ซังซุงฮีโร่ ไว้ซังซุงฮีโร่ มันเป็นไปได้ยังไง หาเขาไม่เจอเลย แล้วจะหารูปแฟนเก่าเขาเจอได้ยังไงเนี่ย เขาไม่เล่นอะไรสักอย่างเลยเหรอ เขาส่งกระปูให้แกดูยัง เขาไม่ส่ง ฉันจะเห็นกระปูเขาก็ตอนเจอกันเท่านั้น โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้า
วันก่อนฉันถ่ายรูปนมตัวเอง แต่ฉันไม่รู้จะส่งให้ใคร โอ้ ทุกอย่างโอเคนะ โอเคก็ได้ พวกเธอไม่รู้เลยว่าหน้าร้อนที่แล้ว เขาทำอะไร เพราะเขาไม่มี เฟซบุ๊ก ตามหาเขาไม่เจอเลย เขาตัดขาดจากโลกโซเชียล ยังกับผีแน่ เขาไม่เล่นไลน์หรืออินสตาแกรมเลย ถ้าคิดว่าเขาจะไปปลูกต้นไม้ฝันไปเถอะ คือแบบเขาไม่มีข้อมูลในโลกออนไลน์เลย เขาเป็นใครกันแน่รู้
ฉันก็ไม่
เขาไม่ดูพอร์นฮับด้วยซ้ำ ผมไม่เล่น เฟซบุ๊ก ผมไม่เล่นโซเชียล เวลาเธอมีความคิดเห็นอะไรสักอย่าง เธอจะบอกคนอื่นยังไง เออ ผมก็แค่บอกคนที่อยู่ข้างๆไง นี่มันอะไร ฉันว่ามันคืออัลบั้มรูปของจริง ช่องคอมเมนต์อยู่ตรงไหน แล้วเขารู้ได้ไงว่าคนอื่นคิดยังไง โอ้พระเจ้า รูปพวกนี้ไม่มีฟิลเตอร์สักรูป ออกไปจากที่นั่นซาร่า ออกไปเดี๋ยวนี้ ตื่นสักทีซาร่า เขาหลอกแก ว่าเป็นคนอื่น ซาร่า แกรู้ไหมว่ามื้อเที่ยงเขากินอะไรไม่รู้หรอก
ฉันไม่ฉันไม่
นอกจากจะถามเขา คิดดูสิ ถ้าแกแท็กเขาไม่ได้ แล้วเขามีตัวตนจริงหรือเปล่า ไงสาวๆ โอเค ของจริงว่ะ เออ ตัวเป็นๆเลย ให้เสียงภาษาไทยโดย Y O K Studio